กำลังขุดเผือกอยู่เลยครับ
นี่ มีหัวไหม
หัวมีนิดเดียว
เหรอ
ดูรากถึงฉานี่
โอ้โห
มันจะมีหัว
นี่รากคำสาปเลยเนี่ย
รากถึงฉาทั้งนั้นเลยเนี่ย
เหรอฮะ
กระท่อมไม่โตอ่ะ
เหรอ
มันรัดไง
อืม
ดูมันไปเนี่ยดูมันไปเนี่ย
เหรอ
มันรัดน่ะ
โอ้นี่ไงหัวนี่
หัวใหญ่มัน
โอ้สับแล้วน่ะ
อุ้ยหมดเลย
นี่หัวใหญ่
ยิ่งไปใหญ่เลย
นี่ไงโอ้โหนี่
มันได้น้ำอ่ะ มันเป็นเผือกอันนั้นเผือกเล็กเผือกไอ้
นี่เหรอเผือกหอม
มันเผือกหอมหรือเผือกแต่แขนงอ่ะ
เออเผือกหอม ที่หัวเล็กอะนะ
ใช่ หัวไม่ใหญ่
ถ้าเป็นเผือกจีนนี่จะเป็น
ใหญ่
อ๋อนี่เผือกหอมที่มีติ
อ๋อ่ที่มีตุ่มไง
งออกมา เออ
แต่โหเหนียวหนับเลยนะ
เหนียวอร่อย
อร่อย
แยกไอ้นั่นมันมังนี่ได้แล้ว
เดี๋ยวจะขุด <laughs> หัวเท่ากับปั้นนั่นไง นั่นน่ะลองดูในถังงวมอยู่น่ะ แค่นั้นแหละ
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยลากถึงฉาเนี่ยมันมาเนี่ย
โอ้รากคำสาปเลยเนี่ย
ลากถึงฉาทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
โอ้ โห นึกว่ารากเผือกไม่ใช่นะ
มันดันมาเนี่ยดูเนี่ยดูไม่เป็นรองหัวหรอกเนี่ย
เหรอ
นี่ไปแค่นี้
โอ้
เรื่อง โอ้โหเสียดาย
โอ้รากคำสาปนี่ไปทั่วเยอะเลยนะเนี่ยนะเป็นฝอยเป็นฝอยเลยนะ
โอ้ โห ดูเนี่ยต้นน่ะมันแดงอ่ะ
อืม
หัวไม่ออกเลย
โอ้
เหนื่อยเปล่า แต่ปีที่แล้วนะหัวเยอะนะแปลก
อืม เหรอ
หัวดี
แล้วเป็นที่น้ำท่วมเปล่าน้ำ
สงสัยเป็นด้วยเหรอน้ำท่วมไหม
น้ำท่วมเยอะนะ
ใช่
เออ
เนี่ยแปลกเนี่ย
หัวอันนี้จะเป็นเผือกหอมเป็นติ่งเป็นติ่งอันนี้
อย่างเงี้ยเอาฝังไว้เนี่ยขึ้น
อืม
เล็กๆขึ้นไม่ไหวแล้ว ไอ้นี่มันไปดันมัน
อืม
ราก ให้มัน
แต่ดินเป็นสวยนะปลูกของสวยนะเนี่ย
ดินสวยนะมันน่าคุนะ
อืม
แต่
ดินสวย
หมดเวลาแล้วมั้ง
ยัง
โอ้หมดเวลาพอแล้ว
พอแล้วเหรอ
เฮ้ย
ไม่เอาอีกอ่ะ
พอก่อน
ต้นก็ใหญ่อยู่นะ น่าจะหัวใหญ่
มันก็เท่านี้
อืม
เท่าเกี้ยงหัวเมื่อกี้ เรื่อง
ขุดมันครับ
เนี่ยแถวไหนนี้เนี่ย
การขุดมันไหน โอ้
อย่างนี้ไปขัดนะขัดนั่นนะไม่ต้องปอกเลย
นี่เหรอ
โอ้เหนียวอร่อย
จะเอาไปทำอะไรกินเนี่ย
บวช
บดเหรอ
บวชอย่างเดียว
นะ
น้ำมันมีหัวเปล่า
ที่บ้านก็ต้มแล้ว
ต้มก็ได้
ต้มนี่โอ้โหเหนียวหนึบเลยนะมันนะเนี่ย
เหนียวต้มกินกับน้ำอ้อยไง
ไอ้เผือกเนี่ยเผือกไอ้ เผือกหอมเนี่ย เผือกกินหัวใหญ่นึงก็เอาไปบวช
ไปบวช นี่เรื่องนะ
เผือกครับเพื่อน
เหนื่อยเปล่าเลยหาไม่ขุด ขุดทางที่อย่างดีเลย
ตาครับคุณตาวัย70ครับผม75นะครับ75บรรยากาศยามเช้านะครับ มันจะยามเช้านะครับ มีเสียงไก่ขันนะครับ ปลูกในร่มนะครับปลูกในร่มต้นสำสานะครับผมต้นสำสาใหญ่นะครับ ฟังเสียงไก่ขัน เสียงกระบอกร้องยามเช้านะครับเพื่อนๆ อ้าวเขาสวย เขาสวยกับมากับเขาแล้วเนี่ย นะ ก็จะเป็นธรรมชาติธรรมชาตินะครับ นี่ก็จะเป็นต้นสำสานะครับต้นสำสาใหญ่ครับผม ธรรมชาตินะครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับทุกท่าน นี่ก็จะปลูกมันนะครับมีมันนะครับ
เผาแห้งหมดแล้ว
ฮะ
มันแดงเผาแห้งหมด
เหรอ แห้งแล้วแก่แล้วดิ
ไม่ยังไม่แก่ดีนะ
เหรอ
ขุดเอาไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปบวช
เหรอ
มันไม่เหนียว
เหรอ
ขุดไปสักอาทิตย์
ต้อง เอาไว้สักอาทิตย์เหรอ
ไว้งั้น
อ๋อ
อย่างนี้มีหลายหัวเนี่ย
ถ้าขุดแล้วก็
หัวนิดเดียวนะดู
เหรอไหน
เนี่ยขุดตรงนี้เห็นไหมดูรากกันเนี่ย
นี่เหรอ
เนี่ยแค่นี้
โอ้
เนี่ย
ปกติมันนี่หัวใหญ่นะเนี่ย
โอ้โหเท่ากับโด้งงน
โอ้
เนี่ย
ได้แค่นี้ โอ้
เนี่ยขุดข้างเงี้ยเห็นไหมนะดูรากกันนั่น
โอ้นี่เหรอ โอ
เต็มเลย้ดูขึ้นมาเห็นไหม ทั้งที่เราเอาใบไม้นั้นที่มันถมนั้นไม่เคยได้ใช้ดินเลยนะ
โอ้เป็นปุ๋ยหมักเลยนะเนี่ย
มันแตกเป็นดินได้ยังไงไม่รู้ไง
ก็นี่ไงไอ้ กลายเป็นดินเลยนะ
เนี่ยมันไม่มีหัวหรอกเห็นไหม
ใบก้ามปูมาหมักแล้วเป็นใบกลายเป็นดินเลยนะ
ใช่กลายเป็นดินนี่ ไม่รู้หัวร้อน ลองขุด
อันนี้มีอย่างนี้
มีแล้วมีหัวนิดหน่อย
นะ
เนี่ยใบไม้ทั้งเลยเนี่ย
นะ
เป็นดินหมดเลยว่าแปลก
เออ
ใบไม้สูงทั้งเลยเนี่ย
รากนี่ไงรากไอ้นี่ขุดขึ้นมาไงรากสำสา
โอ้ยน้องสาวเขาหัวอย่างนั้น
เหรอ
ต้นสักอะ
โอ้ เหรอ
เอาใบสักผมตบๆไปงั้นนะโอ้โหหัว
เหรอ เออ
นี่น้องสาวแนะนำเอาใบไม้อย่างเดียวที่ผ่านใบไม้กลายเป็นดินหมดเลย
เออ
เอาใครวะเนี่ย
เขากำ
เฮ้ยกลับบ้านเร็ว เร็ว
ไปขึ้นบ้านไป คนมาก็มากับคนด้วยมาเร็ว มา เขามองมาเห็นแล้วนะโอ้โห โอ้โหวิ่งขึ้นต้นมะละกอ วิ่งขึ้นต้นมะละกอเมื่อกี้ ไปขึ้นบ้านไป เร็วมาเร็วมาเร็วเร็วไปแล้วไปแล้วไป เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว อะไรนะ คนมาก็แอบมากับคนอีก ดื้อจริงๆเลยนะครับจอมชนนะครับจอมชน ไปแล้วไปแล้วขึ้นบ้านแล้ว ธรรมชาตินะครับธรรมชาติ ต้นไม้เยอะนะครับต้นไม้เยอะ อยู่กับธรรมชาตินะครับผม มีเสียงไก่ขันด้วยนะครับเพื่อนๆ สวยขึ้นบ้านป่ะ ไปขึ้นบ้านไป ไม่ขึ้นไม่ขึ้น คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องChamaAir ชาแนลด้วยนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับจอมป่วนครับผม จอมป่วนแล้วก็จอมขี้ดื้อนะครับ เอากลับมา โอ้โห ไวมากไป ไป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  ไปขึ้นบ้านไป เร็ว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 โอ้ โหไวมาก ไวจริงๆนึกว่าจะชนเหล็กไม่ชนนั่นเนี่ย ไวมากๆเจ้าขี้ดื้อ ไปแล้วครับวันๆบ๊ายบาย